ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ขอพามาชมลูกไม้เมล็ดของ เอ่อ บอนสีตุ๊กแกนะคะ นับตั้งแต่วันที่เราผสมเกสรเขาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็โรยเมล็ดเขาลงในกระบะเพาะนะคะ อันนี้คือ เมล็ดที่เราโรยอายุน่าจะได้สักสองเดือนกว่าๆนะคะ ก่อนที่เราจะ นำเขามาแยกลงกระถางนะคะ โดยหลังจากที่เราแยกเข้าลงกระถางนี่นะคะ เราก็จะได้หน้า หน้าบอนสีที่เป็นลูกไม้เมล็ดเนี่ยออกมาหลากหลายมากเลยนะคะ มีทั้งหน้าแดงเข้ม แดงคล้ำ แล้วก็พื้นใบแดง แล้วก็มี เม็ดชมพูชมพูรวมถึงเม็ดสีแดงๆนะคะ อ่า อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นความหลากหลายของลูกไม้เมล็ดนะคะ ที่เพาะจากเมล็ด ทางบ้านสวนหอมดินเองเนี่ยก็ทำการผสมเกสร บอนสี อย่างต่อเนื่องนะคะ เราก็อยากได้ลูกไม้เมล็ดสวยๆสักต้นหนึ่งนะคะ ผสมกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูว่าเขา ว่าเขาตอนโตเขาจะหน้าตาออกมาเป็นประมาณไหนนะคะ นี่ก็คือ ลูกไม้เมล็ดน่าจะออกมาได้สัก สามถึงสี่ ห้าหน้าได้นะคะ มีทั้งพื้นเขียว เม็ดขาว พื้นชมพูอ่อนเม็ดขาว แล้วก็พื้นแดงเข้มเม็ด เม็ดแดง คล้ำๆโดดๆเลยก็มีนะคะ คือสำหรับผู้ที่สนใจที่จะรับบอนสีไปจำหน่ายต่อนี่นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่สวนนะคะ หรือติดตามสอบถามได้ที่ทางเพจบ้านสวนหอมดินได้เลยนะคะ เราสามารถจัดส่งในถ้าหากพื้นที่ ห่างไกลเราก็สามารถจัดส่งได้นะคะ รับไปจำหน่ายต่อได้เลยนะคะ หรือผู้ที่สนใจที่จะเก็บสะสมบอนเก่าบอนโบราณบอน ด่างไม้แรมีชื่อต่างๆทางสวนเราก็มีนะคะ สอบถามมาได้นะคะ ก็จะขออนุญาตทิ้งเบอร์ไว้ทาง ท้ายคลิปนะคะ อันนี้ก็คือมา แนะนำหรือพาลูกไม้เมล็ดของฝักแม่ตุ๊กแกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ